สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าตลาดทะเลไทย จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งถือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดครับในด้านของตลาดอาหารทะเลสด และอาหารทะเลแห้งนะครับ แล้วก็มีผลไม้ด้วยครับ เราจะเข้าไปดูกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Goody Bird ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกรุณากด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับเรากำลังเข้าสู่บริเวณตลาดแล้วครับ ครับเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าที่ว่าตลาดอาหารทะเลสดที่ใหญ่ที่สุดนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ทางเข้าตลาดนะครับก็จะมีป้ายที่บอกถึงว่าตลาดนี้ได้รับรางวัลต่างๆมากมายครับ แสดงถึงตลาดที่ดีเด่นนะครับ มากมายเลยครับ มีทั้งปูเป็นๆครับหอยแครงร้อยเดียวนะครับปลาหมึกแบบต่างๆนะครับ ปูไข่ครับกุ้งแม่น้ำครับ โอ้ กุ้งลายเสือกุ้งแชบ๊วยก็มีครับ หอยชนิดต่างๆนะครับ กั้งก็มีครับ ปลาทะเลขนาดต่างๆกันนะครับ โอ้ มีทุกอย่างเลยครับ ครับ นี่ก็กุ้งแม่น้ำเป็นๆเลยครับ มีไซส์ต่างๆ ทุกไซส์เลยนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดครับ ครับ สามารถจะเลือกได้ครับ ครับพอเลือกเสร็จนะครับก็จะให้เขาปิ้งให้ก็ได้ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่โซนที่นั่งทานด้านหน้าด้วยครับ สามารถจะทานได้ แต่บังเอิญว่าตอนนี้เนี่ยมันเลยเวลาอาหารแล้วครับ เป็นบ่ายสองโมงแล้ว เลยไม่เห็นคนนั่งทานนะครับ มีลูกค้าสามารถที่จะตรวจสอบน้ำหนักที่ซื้อมาได้ด้วยครับ มีตาชั่งกลางให้เห็นนะครับ ซึ่งในหลายตลาดโดยทั่วไปไม่มีครับ โอ้ ร้านนี้ก็ใหญ่นะครับ มีปูขนาดต่างๆนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปตั้งแต่ห้าร้อยกว่าบาท จนกระทั่งถึงแปดร้อยกว่าบาท หกร้อยเก้าสิบก็มีนะครับ ครับ ปูม้าก็มีนะครับ มีทุกชนิดครับ ห้อยจ้อนี่เขาทอดให้ฟรีด้วยนะครับ หอยหวานใหญ่นี่ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ปลาชนิดต่างๆกุ้งชนิดต่างๆนะครับ ครับอันนี้เป็นแช่เย็นครับ ครับถ้าเลยมาตรงนี้เป็นเป็นๆเลยครับ หอยเป็นๆเยอะแยะครับ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับในกรุงเทพนี่ ในกรุงเทพแพงกว่าเยอะครับ แล้วนี่ก็อยู่ใกล้มหาชัยนะครับ ใกล้กรุงเทพเดียวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผ่านมาทางนี้ก็ แวะเข้ามาหาซื้อกันได้นะครับมีให้เลือกเยอะจริงๆครับหลายร้านครับ ก็ผมเองเดี๋ยวจะเลือกหิ้วกลับบ้านซะหน่อย นะครับเต็มไปหมดเลยครับ ปลาทะเลทั้งปลากระพงปลาเก๋า ปลาสำลี นะครับมีทุกชนิดเลยครับ มีเยอะมากครับมีหลายร้านครับ แชบ๊วยก็มีนะครับ แชบ๊วยทะเล ม้าลายทะเล ส่วนตรงนี้กุ้งเป็นๆครับ เต็มไปหมดเลยครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้า อาจจะไม่ค่อยเยอะในช่วงนี้ นะครับถ้าเป็นเช้าๆนี่จะเยอะ เพราะพวก ร้านอาหารผู้คนก็มาซื้อไป ครับนี่เป็นแช่เย็นครับ นี่ก็ เป็นๆเลยครับ กุ้งหัวแก้วนะครับตัวใหญ่ๆ อ่านะครับ ครับเป็นๆเลยครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ไซส์นี้ สี่ร้อยแปดสิบครับ กุ้งขาวเป็นๆตัวใหญ่ๆ นะครับ ครับกุ้งขาวนี่ใหญ่ครับเพราะตามปกติผมเราเห็นนี่ตัวจะเล็กกว่านี้นี่ก็ปูม้าเป็นๆนะครับ ครับฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นแช่เย็นนะครับ ครับ แล้วก็เลยไปก็เป็นๆครับ โอ้มีเยอะมากเลยครับ มีหลายร้านเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับ ครับเต็มไปหมดเลยครับร้านนี้มีทั้ง เป็นๆแล้วก็มีทั้งที่ แช่เย็นมานะครับ ครับยังไม่หมดนะครับเนี่ยยังมีอีกนะครับด้านนู้นก็มีครับ เดี๋ยวเรา เดินเลยต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น ร้านนี้ก็ใหญ่ครับเพราะว่า ของเป็นๆก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ ข้างในนี่ก็ยังมีอีกนะครับ เขาก็จะมีทั้งที่ แช่เย็นไว้นะครับ แล้วก็ที่เป็นๆครับ เราจะมาดูโซนของอาหารทะเลแห้งบ้างครับ ก็เยอะมากเลยครับ ทุกชนิดเลยนะครับ อ่า ครับมีมีเยอะครับมีเยอะมากเลยครับ ใส่ใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าอย่างปลาหมึกนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ไซส์ต่างๆกันก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ ชนิดและปริมาณ ครับแล้วก็ อย่างอื่นก็มีครบครันครับ พอเลยเข้าไปในซอยนี้นะครับก็เป็น อาหารทะเลแห้งทั้งซอยเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับ ครับเราก่อนที่จะไปดูในซอยนั้นลอง ดูร้านนี้สักนิดหนึ่งก็มีทุกชนิดครับทั้งอาหารทะเลแห้ง ชนิดต่างๆนะครับเต็มไปหมดครับ ข้างในนู้นก็ยังมีอีกนะครับ อ่าแต่ว่า เดี๋ยวเราหันหลังกลับ นะครับ เดินเดินดูซอยนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ครับก็ซอยนี้ก็มี อาหารทะเลแห้งเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งสองฝั่งครับ มากจริงๆครับ ไม่ว่าจะต้องการแบบไหนนี่มี มาที่นี่ ได้ทุกอย่างครับ ครับเยี่ยมยอดครับ เราลองดูนิดนะครับนี่ก็เป็นกุ้งแห้งครับกุ้งแห้งฝอย ครับมีทั้งหกสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าเกิดที่เป็นตัวตัวนะครับ ก็ขึ้นกับเกรดและก็ปริมาณครับสองร้อย สองร้อยยี่สิบ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็พวกปลาเล็กปลาน้อยก็มีนะครับ มีทุกชนิดเลยครับ ยังไม่หมดครับยังมีอีกครับ ร้านนี้ก็ร้านใหญ่ครับ มีทุกชนิดครับกุ้งปูปลาหอย ปลาหมึก เต็มไปหมดครับ ช่วงนี้ก็เยอะมากครับมีหลายร้านเยอะมากเลย ครับ ครับปลาหมึกเป็นตัวตัวก็มีครับ ปลาหมึกหลายๆชนิด ร้านนี้ปลาหมึกเยอะครับ ปลาหมึกแบบรูปแบบต่างๆกัน นะครับเต็มไปหมดเลยครับ ปลาสลิดแดดเดียวครับ อ๋อดูน่ากินครับ มีไซส์ต่างๆกัน มีเยอะเทียว อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของตลาดทะเลไทย ก็คือผลไม้สดครับ มีเยอะมากๆเลยครับทั้ง ผลไม้เกรดดีที่สุด และเกรดธรรมดานะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับจะเป็นพวกเกรดดีที่สุดเลยครับ ครับ ขายกันเป็นแพ็คเลยครับ อย่างนี้ก็เป็น แอปเปิล นะครับ แอปเปิลจิงก้วน แปดสิบลูก หกร้อยแปดสิบบาทลูกละแปดบาทห้าสิบสตางค์ครับ หรือว่าสาลี่น้ำผึ้งสี่สิบห้าลูกสามร้อยแปดสิบบาท ลูกละแปดบาทสี่สิบสตางค์นะครับ ครับนี่นี่เป็นแอปเปิลฟูจินะครับ สามสิบสองลูก สี่ร้อยสามสิบลูกหนึ่งแค่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์เท่านั้นเอง ข้างบนนี้ก็เป็นฟูจิหมดเลยนะครับ หรือว่าข้างล่างนี่ก็เป็นทั้งพวกพลับพวกองุ่น นะครับพุทราจีน นะครับก็หรือองุ่นไร้เมล็ด ครับอย่างองุ่นไร้เมล็ดนี่โดยทั่วๆไปตามตลาด ทั่วๆไปในกรุงเทพก็กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปถ้าในห้างก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วนี่เป็นเกรดคัดครับตกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทไม่แพงนะครับ ครับทีนี้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็มีหลายชนิดครับ อันนี้อาจจะเป็นเกรดรองลงมานิดนึงถูกมากครับ แก้วมังกรลูกใหญ่นี่กิโลกรัมละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับเขาขายทั้งปลีกและส่งครับ เรามาดูแอปเปิลอีกร้านหนึ่งนะครับ อ่าอย่างนี้ ฉินกวงสามสิบหกลูก สามร้อยบาทตก ลูกละแปดบาทสามสิบสามสตางค์โอ้ลูกใหญ่ครับ อ่าหรือว่าใหญ่ขึ้นไปอีกก็มีนะครับยี่สิบแปดลูกสามร้อยหกสิบบาทตกลูกละสิบสองบาท แปดสิบสตางค์ นะครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆแวะผ่านมาทางมหาชัยนะครับ เข้ามาหา อาหารทะเลสด หรืออาหารทะเลแห้งแล้วนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อ ผลไม้ได้ทุกชนิดครับ โดยที่ ราคาถูกครับไม่แพง เราลองเดินเข้าไปดูต่ออีกนะครับ อันนี้เป็นพวก มะละกอครับ สามสิบห้าบาทสี่สิบห้าบาท เมลอนนี่ก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ลำไยกะโหลกเบี้ยว ครับ น่ากินครับอันนี้ น้องอันนี้ขายไง
ขายส่งสี่สิบบาทผม
สี่สิบบาทนะฮะต้องซื้ออย่างต่ำกี่กิโล
ยี่สิบสามโลเอ้ยยี่สิบโล
อ่ายี่สิบโลอันนี้ก็สี่สิบสามบาท เอ่อสี่สิบบาทอ่าครับลูกใหญ่เลยครับ อ๋อครับ อันนี้ลองลงมาก็สามสิบห้าบาท ครับ มะม่วงเยอะมากครับ เมลอนนี่ก็ไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ก็ฮันนี่ดิว กล้วยนี่ก็เยอะเลยครับ มีทั้ง อย่างหวีใหญ่หกสิบห้าบาทหกสิบบาท นะครับห้าบาทห้าสิบบาทก็มีนะครับสี่สิบห้าบาทก็มีครับ พวกมังคุดก็มีนะครับพวกนี้ ขายส่งขายปลีก อ่า ราคาไม่แพงครับแถวๆนี้ ส้มก็มีนะครับ ส้มโอเยอะเลยครับ ขาวใหญ่นี่ลูกเบ้อเร่อเลยครับร้อยห้าสิบบาท ลองลงมานี่ร้อยสามสิบบาทครับ ครับนี่ก็ ส้มโอนะครับ ขาวใหญ่ลูกเล็กก็มีทั้งตั้งแต่ห้าสิบบาทสามสิบห้าบาท แปดสิบบาท เบอร์คัดเลยก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับ มะพร้าวนะครับที่ ปอกไว้บางส่วนนะครับก็มีครับ สับปะรดก็มีครับ ขายส่งนะครับอันนี้ อะโวคาโดพันธุ์ต่างๆครับ อันนี้ขายปลีกครับ ก็อย่าง ศูนย์สามสี่ คัดนี่ เจ็ดสิบบาท อินทผลัมสดก็มีนะครับ ทุเรียนก็มีครับ ก็ยังมีผลไม้อีกนะครับ มีทั้งพวกสับปะรด กับเสาวรส อันนี้ดิวกับ ส้มโอนะครับ โออันนี้เขาแกะขายปลีกด้วยครับ แตงโมครับ แตงโมไซส์ต่างๆเต็มไปหมดเลยครับ มีตั้งแต่ราคาสามสิบบาทสามสิบห้าบาท เรื่อยไปนะครับ มีหลายพันให้เลือกนะครับ เยอะมากครับแตงโม นี่ขายส่งครับแตงโมขายกันเป็นเข่งเลยนะครับ
หยุดไปตั้งหลายวันนะจ๊ะ รู้เมื่อวานเห็นเอารถตู้มาของลูกชายเหรอ
นี่ก็แตงโมครับ
ไม่
เรียกว่า เป็นแหล่งขายแตงโมที่ใหญ่ มากๆเลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เลยไปทางด้านนู้นก็มีอีกครับ ครับยังมีอีกนะครับ นี่ก็ขายส่งแตงโมอีกร้านหนึ่งครับ โอ้เยอะมากเลยครับ จุดดีประการหนึ่งของที่ตลาดทะเลไทยก็คือว่ามีห้องน้ำสาธารณะหญิงชายพร้อมกระดาษเช็ดมือสะอาดมากครับยอดเยี่ยมเลยครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ ตลาดอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดที่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีของเยอะมากๆจริงๆครับตลาดทะเลไทยสมุทรสาครนะครับ มีทั้งของขายส่งขายปลีกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆมาช็อปหรือมาชิม อาหารทะเลสดนะครับต้องการรับประทานที่นี่ก็ให้เขาปิ้งเขาย่างตามเมนูที่ต้องการได้นะครับหรือถ้าเกิด จะนำกลับไปบ้านนะครับก็ให้เขาอัดน้ำแข็งใส่กล่องโฟมได้เรียบร้อยครับ ครับ รบกวนเพื่อนๆอย่าลืม ช่วยกรุณา กดติดตามหรือ Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ ขอบพระคุณมากเลยครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ